หนึ่งดอก สองดอก โอ้ นี่เด้ นี่ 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 โอ้ นี่ นี่เป็นหมู่ นี่เป็นหมู่จ้ะนี่ โอ้ คักคักคัก นี่ ป๊าด ดอกบักใหญ่นึงน่ะ นี่จ้ะนี่ โอ้ นี่ คักแท้พุ้นน่ะ เออ เนาะ เบิ่งแน่พุ้น ป๊า อ้าย
ป๊า เป็นตาเสียดาย สาวพันธุ์นี่นะ นี่
พุ้นน่ะ
แม่นหมดเลยนี่
โอ้
นี่ อันนี้ไข่ครับ ไข่ ไข่
ไข่ เจอแบบนี้ก็เต้นใส่โลดแล้วอ้าย
โอ้ย ฟ้อนใส่กันเด้อสาวพันธุ์
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูพานพาแซ่บจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ สาวภูพานกะพามาเลาะป่าเลาะดงเด้อ มื้อนี้มาเก็บเห็ดเก็บหอนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวเบิ่งป่าจ้า ป่าคักอีหลีจ้า ได้เห็ดหยัง เห็นดอกกระจงกระเจียว สาวภูพานก็จะเก็บเอาเนาะค่ะ มื้อนี้สาวภูพานมากับ
สวัสดีครับ ผมอันคนลงป่าครับผม
มื้อนี้มาสองคนเนาะ
แม่นครับ มื้อนี้มาลักเอาเห็ดเผาะครับผม
โอ้ย มันสิได้บ่ล่ะนะ
บ่ได้บอกคุณแม่คุณอลิสา ลักมาเอาสองคน เดี๋ยวเขาสิมาเอานำครับ
<laughs>
ไป ไปเฮาพอดี
ไปค่ะ
ทุกพกฉลาดสาวภูพาน
อันหาทางเข้าเนี่ยอ้าย
หาทางไหนเฮ้ย
เอ้า เมิดป่านี่มีสองคน บ่แม่นแต่อันบ่มีทีมงานเด้ เมิดป่านี่ก็บ่มีไผเลยอ้าย มีแต่เฮา
แม่นครับ เจ้าว่าเห็ดเผาะขาวอากลางอยู่สาวภูพาน
แม่นบ่
สาวภูพานมาพี่
เห็นแล้วบ่อ้าย
เอาอยู่บ่เห็ดน้ำหมากสาวภูพาน
เอาอยู่
นี่นี่นี่ โอ้ย แต่ดอกมันอยากเฒ่าได้สาวภูพานเลย
ใส
นี่นี่ครับ
โอ้ย มันก็บ่เฒ่าละอ้าย ส่ำนี่ กินได้จ้า
โอ้ย เอาไปให้คุณแม่ดอก อันนี้เฒ่า <laughs> โอ้ย เฒ่ามาแล้วสาวภูพาน
เฒ่าหมดแล้ว
นี่ โอ้ย ตัวน้อยมันก็ ไอ้ มันมีตัวกินนะนะ
นี่ นี่อ้ายตัวหนึง นี่นะ
โอ้ โอ้ มันงามเด้อ คืออยู่ ตัวนี้ นี่นะ นี่สาวภูพานนี่ นี่
โอ้
ตะมุตะมิดีครับผม
อีหลีเนาะ
เอาดอกแรกแหกหมาน หมาน หมาน หมาน
หมาน หมานจ้า
อ่ะ ไม้เจ้าดิสาวาน
เอามาอ้าย เอามา ไปเจ้าย่างเลาะทาคอย
เจ้าขึ้นทางพุ้นเด้อ เดี๋ยวข้อยจะขึ้นทางพี้
ได้เลยจ้า ไปพบกันอยู่ทางเทิงพุ้นละเฮา โอ้ เห็ดเผาะนี่ หนึ่งดอกนี่จ้า นี่ มื้อนี้ โอ้ นี่ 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 ดอกหนึ่งจ้า นี่ น้ำเซาะ นี่ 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 ขาวอยู่ เห็นอีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง นี่ ได้เทื่อละดอก หม่องละดอกจ้ะ นี่ กำลังน้อยๆ อยู่ ถมไว้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ น้ำเซาะเนาะ ฝนตกนี่ เห็นชัดเลยจ้ะนี่ โอ้ แต่ว่ามันจะแบบบ่ค่อยเป็นหมู่เนาะค่ะ เป็นห่างๆ เห็นอยู่แต่ห่างๆ โอ้ นี่เด้ นี่ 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 โอ้ นี่ นี่เป็นหมู่ อันนี้เป็นหมู่จ้ะนี่ โอ้ คักคักคัก นี่ ป๊าด ดอกบักใหญ่นึงน่ะ นี่จ้ะนี่ โอ้ นี่ คักแท้พุ้นน่ะ เออ เนาะ เบิ่งเนี่ยพุ้น นี่จ้ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง เออ ห่างๆ จ้ะ แต่ก็พอได้เก็บอยู่เด้ นี่ นี่ โอ้โห นี่ นี่จ้า นี่ อื้อหือ นี่กำลังขาวๆ เลยจ้ะนี่ ดินกำลัง นี่ โอ้ย คักแท้ อันนี้เน่า บ่เอา แมงกิน นี่ ขาวๆ เลย โอ้ คักคัก โอ้โห เห็ดแดง สวยจังเลย ดอกงามๆ เลยเนาะ นี่ ยังบ่เฒ่าจ้ะ กินได้อยู่ นี่จ้า เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดเผาะ นี่ น้ำเซาะเนาะ นี่จ้ะ เฮาก็ควัดควัดแบบนี้แหละ หาไปแบบนี้แหละจ้า นี่เห็นอีกแล้วจ้า โอ้ นี่ น้ำเซาะเนาะ นี่ ฝนตกก็บ่ได้เคลียร์ยากปานใดดอกจ้า โผล่ออกมาให้เฮาเห็นแบบนี้เลยเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวไปเอาอีกก้อนข้างนี้ โอ้โห นี่ นี่ กองอยู่แบบนี้เลยจ้านี่ คักแท้ โอ้โห นี่ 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 มาทางนี้อีก นี่จ้า นี่ โอ้โห เห็ดแดง นี่ อันนี้ไม่เอา เฒ่าแล้ว เอาแต่หนุ่มๆ จ้า นี่ผลงานสาวภูพานตอนนี้ได้เท่านี้แล้วเด้อ นี่จ้า สองดอก โอ้โห ดอกบักใหญ่จ้ะ หาเห็ดหลังฝนตกมันดีแบบนี้นี่เอง โอ้โห นี่ เดี๋ยวเห็นแบบนี้เลยเนาะจ้านี่ งามๆ เลย นี่จ้า นี่ เห็นหม่องละดอกสองดอกก็ได้ตื่มกันเนาะจ้า ตื่มๆ กันไปก็สิพอแกงอยู่ดอก สาวภูพานว่า นี่ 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 จุ่มนี่ จุ่มนี่ นี่จ้า จักดอกนี่ หนึ่ง สอง นี่ แล้วก็นี่ นี่จ้ะ สามดอก โอ้โห ดอกงามๆ จ้า นี่ พวมออกเด้นี่ สาวภูพานว่า บ่ทันได้แก่ ยังแบบขาวๆ อยู่เลยจ้ะนี่ โอ้ สาวภูพานเห็นเห็ดแดง นี่จ้ะ ดอกกำลังน่ารักเลย โอ้ ดอกนี่บักใหญ่นึง นี่น่ะ ป๊าดติโทนี่ ดอกงามจ้า ยังบ่เฒ่าเนาะ หาเลาะทั้งเห็ดเผาะเห็ดแดงนี่แหละจ้ะ หาไปเรื่อยๆ เนาะ คุณอันเพิ่นก็จักย่างฮอดไสแล้ว สาวภูพานก็ก้มเงยก้มเงยอยู่เลาะนี่ล่ะจ้ะ ไคอยู่ป่ามันแปนจ้ะ บ่เป็นตาย้านปานใดเนาะ หมดป่ามีสองคน มีสาวภูพานกับคุณอันนี่ล่ะ โอ้ พิลึกมื้อนี้นะ เหมาป่าอยู่สองคน โอ้โห เพื่อสิมาเห็นคุณอัน ขึ้นภูมาบักสูง
มาเบิ่งให้แหน่ เห็ดหยังอันนี้น่ะ
อันใดอ่ะอ้าย
นี่มันคือเห็ดหยังสาวภูพานนี่ มันกินได้อยู่บ่นี่
กินได้จ้า
นี่ นี่ นี่สาวภูพานนี่
เห็ดหน้าแล
เห็ดหน้าแล
แม่นจ้ะ เห็ดหน้าแลหน้างัว
ลองเบิ่งใกล้ๆ ด้วยนะสาวภูพาน กินได้อีหลีแม่นบ่
กินได้จ้า กินได้
จริงเหรอ
แม่นแล้วจ้า
แต่ดูแล้วก็มีแมลงกินอยู่ กินได้ใช่ไหม
กินได้จ้ะ กินมาตั้งแต่น้อยๆ พุ้นนะ แม่น
จ้ะ
เบะเพิ่นพาเก็บกินจ้ะอ้าย
นี่ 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 นี่สาวภูพานนี่
กำลังออกเนาะมึงเนี่ย
เห็ดเดียวกันบ่นี่นะ
แม่นจ้ะ เห็ดเดียวกัน
อุ้ย โอ้โห อ้าย
อุ้ย น่ารักขนาดเลยมึงเนี่ย กำลังออกเลย อุ้ย แกงเป็นตาแซ่บแท้ละอ้าย เห็ดตุปูเตปีอยู่เนาะ มึงเนี่ย
คือคักแท้สาวภูพาน
งามๆ จ้าอันนี้
นี่
ป๊าดติโถ
นี่ นี่ นี่
อื้อหือ
นี่ อุ้ย โอ้ หนอนกินแล้ว
งาม นี่ครับ งามจ้ะอ้าย
คักเนาะนี่
นี่ นี่
โอ้
งาม
อ๋อ อ๋อ เบิ่งหอยเข้าไปกินสาวภูพาน
<laughs>
เนี่ย กินได้ของแท้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามีหอย โอ้
นี่แหละ
หอยแมงพะนี่กัดนี่คือกินได้ครับผม
แม่นจ้ะ
นี่มีอีกแล้วสาวภูพานเนี่ย ใส่เนาะ นี่ นี่ นี่
โอ้ กำลังผุดดินขึ้นมาเลยเนาะ พุ้นน่ะ งามแท้ดอกนี่ โอ้ นี่ ได้การเลย
นี่ครับ จุ่มเดียวครับผม กินได้แน่นอนนะสาวภูพาน
แม่นจ้ะ กินได้จ้ะ 100 เปอร์เซ็นต์
โอเค
เจ้าได้หยังแล้วอ้าย อยู่ในกระตาเจ้า
แค่นี้แหละจ้า
โอ้ ก็ได้อยู่เด้ เอ้า นี่เด้อ้ายดอกหนึ่ง
มันเปื่อยแล้ว
โอ้ มันเปื่อยแล้ว
นี่ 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 เห็ดนี่เด้ค่ะ กินได้บ่สาวภูพาน
ใส่ละอ้าย เจ้าย่างขึ้นมาสูงแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่น เห็ดดินคือกันบ่ นี่คือเห็ดไหนเลย
ใส่จ้ะ อันนี้ก็กินได้จ้า
มันคือเห็ด โอ้ย
<laughs>
บ่งเปื่อยกินมาแล้วครับ เห็ดดินกำลังออกเนาะ อยู่นี่นะ
แม่นจ้ะ เห็ดดินกำลังออกจ้ะอ้าย อยู่พานใต้พุ้น สาวภูพานเอาเห็ดเผาะ
บ่ ได้หลายบ่ แม่น สาวภูพาน
ก็พอได้อยู่ได้ละอ้าย สาวภูพานก็ว่าพอได้แกงอยู่ดอกนี่ เนี่ยของสาวภูพาน
โอ้
นี่จ้ะ
โอ้ พอได้แกงอยู่จ้า
แม่นจ้ะ อู้ อ้ายมาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ อุ้ย เห็ดระโงก แต่ว่าบานแล้วล่ะ กินได้คือเก่า นี่ มีเห็ดน้ำหมากพร้อมจ้า นี่ดอกหนึ่ง เอาเห็ดน้ำหมากก่อน นี่นะ โอ้โห นี่ดอกกำลังพอดีเลย เห็ดระโงกเฮา ใช่ละ โอ้ คือเข้าไปอยู่ในหลืบแท้ล่ะ นี่ สองดอกบานๆ เลยจ้า นี่ หมานๆ มื้อนี้ มาจ้า มาจ้า เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็ดระโงก โอ้ แต่ว่าเฒ่าเนาะ บ่เป็นหยัง นี่จ้ะ เฒ่าบ่ตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้เฒ่าแฮง เอาไว้นี่ละ โอ้ โอ้โห นี่ นี่จ้า โอ้ เฒ่าเบิดแล้วเนาะ นี่ นี่จ้ะ ว้าว เฮ้ย ป๊าดติโท อื้อหือ ตึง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  โอ้ย พอแฮงอยู่มื้อนี้ พอหมานเนาะ อันนี้คือจุ่มเดียวเนาะ แต่ว่าบานเบิดแล้วจ้า นี่ มา บัดนี้มาเอาเห็ดเผาะนะจ้า นี่ ดอกแรก แล้วก็มาเอาดอกนี่บัดนี้ โอ้ นี่ น้ำเซาะเนาะ บ่ได้ควัดยากเลยจ้า ย่างเลาะป่าบ่ทันพอชั่วโมงจ้า ฝนตกมาแล้วบัดทีนี้ ฝนตกฝนรินมาแล้วจ้า เห็ดก็ยังได้ส่ำเก่าอยู่จ้า นี่ได้ส่ำนี้หนึ่ง เห็ดดิน เห็ดระโงก สาวภูพานก็ไปฝากคุณอันไว้แล้วเนาะ เพิ่นก็ย่างขึ้นไปเทิงๆ ภูพู้นเนาะ ภูสูงพู้นนะจ้ะ ทางพู้นนะจ้ะ สาวภูพานก็มาหาเลาะแถวนี้เอา ป่าเพิ่นก็แปนอยู่ เดี๋ยวไปทางใดกะเห็นกว้างเห็นไกลอยู่จ้า เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ ฝนก็สิตกดีจักหน่อยนึงแน่หั่นละ ย่างเลาะเห็ดต่อจ้า
โอ้ เห็ดน้ำหมากน้ำหมองครับ
อือหือ
นี่
โอ้ เฒ่าแล้วอ้าย เฒ่าแล้วอันนั้น อือหือ
นี่ครับ พอได้กินอยู่
แม่นจ้า
แกงใส่กัน นวดใส่กันครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมครับ เอาไปต้มให้มันจืดแล้วก็เอาไปตำใส่มะละกอครับ แซ่บ สาวพานเฮ็ดหยังนี่
ใส่จ้าอ้าย โอ้ สาวภูพานก็บ่แน่ใจเด้บาดนี้ เก็บขึ้นมาเบิ่งดู มันกินได้บ่ มันคืองามแท้ดอกมันวะ
มันคือบ่มีฮอยกินฮอยหยังเลยสาวภูพาน
เห็ดหยังละอ้าย
บ่รู้คือกันครับ นี่ แต่มันก็เป็นเหมือนเห็ดกินได้อยู่นะ เป็นแบบนี้ครับ แต่ไม่กล้าเอาเนาะ เพราะไม่เคยกินครับ มันไม่มีรอยกัดนำในนี้นะ
เบิ่งเท้ามันก่อน
ถ้าเห็ดกินได้เนี่ยมันสิมีฮอยแมลงกัดสาวภูพาน นี่มันยังคืองามคักแท้
เนาะ งามงาม
ฮัลโหลเบอร์
จักเห็ดหยังเนาะ อันนี้กะ
จักเห็ดหยังครับ
ว่าบ่เป็นตากินได้แท้อ้าย
เอาไว้นี่ละ
เนาะ <laughs> กินบ่ได้ดอก ตีนกันหนาๆ ซะล่ะ คุณอัน เอาอีหลอกอีลายเมือแกงใส่หน่อไม้บ่อ้าย
แม่นครับ รอบก่อนนะเอาไปให้แม่นะ เพิ่นแซ่บ เพิ่นว่า แกงกินร้อนๆ ก็แซ่บนะ สาวพันธุ์
แม่แกงใส่ปลาแม่ว่า
แม่น แกงใส่ปลาก็แกง แล้วก็แกงกินร้อนๆ ก็แกงครับ เพิ่นว่าแซ่บ แซ่บแล้วนี่นะ ก็เลยเอามาฝากแม่ครับผม
วิธีเก็บ เก็บยังไงคะคุณอัน
ก็ดึงเลยครับ
บ่ให้มันตายเนาะ เพราะว่าฮากมันยังอยู่เนาะ
แม่น ก็คือเราไม่ได้ดึงถอนรากถอนโคนแล้ว เราดึงแค่มันเป็นเหมือนเป็นใบอะไร เป็นก้าน
โอ้ ดึงเอายอดมัน
นี่ครับว่าเนี่ย แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย
อ๋อ
หัวมันก็อยู่ใต้ดินนู่นครับ มันไม่ได้ตาย แล้วอันนี้สังเกตด้วยครับ อีลอกอีลายผิวมันจะมัน แต่ถ้าเป็นบุกนะ บุกคันนะ มันจะแบบขรุขระ เป็นเหมือนผิวคางคก แต่อันนั้นก็กินได้ แต่ต้องมีวิธีกิน มีวิธีทำครับ มันจะคัน อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าทำผิดวิธีก็คือคันครับผม
ตอนนั้นน่ะ สาวภูพานน่ะ ปอกนะ คุณอันเอาไปแช่น้ำเลยโอ้ย
ใช่
คันมือ
ใช่ครับ ถ้าเราปอกแล้วก็เอาไปแช่น้ำมันจะคันครับผม แต่ถ้าเราปอกเสร็จเนาะ แล้วก็เอาไปล้างเอาไปแกงเลยนะ ไม่คันครับผม นี่เป็นสูตรลับนะสาวภูพานนะ
<laughs> นี่จ้า เห็ดเผาะหลังฝนตกจะเป็นแบบนี้จ้า นี่ เก็บเอาหน่วยแบบนี้เลย มาทางพี้ มาทางพี้จ้า นี่ นี่ ยังบ่เบิด ยังบ่เบิดจ้า ทางนี้อีก นี่จ้า นี่ นี่ ป๊าด ขาวอากลากอยู่จ้า พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ เป็นตาสะออนคือหยังนี่เนาะ น้ำเซาะ นี่จ้า
นี่สาวภูพาน ดอกอีลอกนี่สาวภูพาน
โอ้ นี่บ่ที่อ้ายว่ามันแซ่บนะจ๊ะ
แม่นครับผม แต่นี่เป็นดอกน้อยนะ ถ้าดอกใหญ่เนี่ยมันจะอร่อยมากครับ มาสาวภูพานมาพักเมื่อยก่อนครับผม โอ้ มากินขนมฮองท้องก่อนดิ <laughs> ตามจริงข้าวเราก็เอามานะ แต่ผมเอาไว้ในใต้เบาะรถ
โอ้ ยังไม่หิวค่ะ
นี่มากินขนมรองท้องก่อนครับ เพิ่มน้ำตาลในเส้นเลือดก่อนเนี่ย
<laughs> โอ้โห
มา ล้างไม้ล้างมือก่อน กินน้ำไหม
กินจ้ะ
อ่ะ นี่ ขนมหวานครับ เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางไปก่อนเด้อ
ให้หาเห็ดมัน
ๆ แหม ลงไปนี่เห็นเห็ดระโงกสักหมู่หนึ่งเนาะ
<laughs>
อ่ะ สาวภูพาน หวานของแท้เลย
กินเลย สาวภูพานไม่มัก
ไม่มักเหรอ
ไม่มักกินของหวาน
เพิ่มน้ำตาลไง เพิ่มพลังครับ
<laughs> เดี๋ยวจะกินน้ำค่ะ
น้ำอ่ะ ถ้าผู้ใดมาป่าไม่ว่าจะมาหาเห็ดหรือมาเที่ยวนะครับ นำขยะมาแล้ว เราต้องเก็บขยะกลับไปด้วยนะ เพราะว่าถือมาเรายังถือมาได้เนาะ กินเสร็จต้องถือกลับให้ได้นะครับผม ช่วยกันเนาะ นี่ แล้วก็ใส่กระเป๋ากลับคือเก่าครับผม
เรารักป่า ป่าก็รักเราค่ะ
แม่นครับ เพราะว่าผมเห็นแต่ละหม่องที่คนมาหาเห็ดเนาะ ในหินนี่คือขยะเต็มไปหมดครับผม น่าจะช่วยกันเนาะ ถือมาได้ ต้องถือกลับได้ครับ
คุณอัน
ครับผม
สาวภูพานเห็นเห็ดอีกแล้วอ้าย
เห็ดหยังสาวภูพาน
นี่
ไหน
นี่ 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 อยู่ทางนี้ นี่จ้ะ ดอกจ้ะ อยู่ทางนี้จ้ะ
เห็ดน้ำหมาก
แม่น แม่น เห็ดน้ำหมาก นี่นะ อุ้ย ดอกงามๆ จ้ะ
เนาะ
ตะมุตะมิแท้ คักแท้อ้าย
นี่ครับ ได้การเลยสาวภูพาน
จักเห็ดหยังจ้าอันนี้นะ สาวภูพานบ่เคยกินดอกเนาะ นี่นะ คล้ายๆ เห็ดระโงกขาวเลยจ้ะ แต่ว่ามันจะดอกเล็กกว่าเนาะ บ่เคยกินเฮาก็บ่เอาจ้ะ ย้านมันกินบ่ได้เนาะ จ้าอ้าย
เร็วๆ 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 มาพี่ มาพี่
หมานปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เป็นตาตื่นเต้น แล่นจังใดมันสิล้มเด้อ้าย ไม่ คือฟ้อนแล้วล่ะอ้ายทางนั้นน่ะ
ฟ้อนท่าอะไรนี่สาวพันธุ์นี่
โอ้ โอ้ย
ฟ้อนท่าแล้วจ้า เสียดายมันเฒ่าหมดแล้ว กันยังได้อยู่เลยนี่
ล้มลุกคลุกคลานอยู่
นี่ นี่ นี่
ฟ้าอ้าย
ฟ้า เป็นแต่เสียดายสาวพันธุ์มึงน่ะ นี่
พู้นน่ะ
แม่นหมดเลยนี่
โอ้
นี่ นี่ไข่ครับ ไข่ ไข่
เจอแบบนี้ก็เต้นใส่รถแล้วอ้าย
โอ้ย ฟ้อนใส่กันแล้วสาวพันธุ์
นี่ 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 มึงไงนี่
เออ นั่นเลย
โอ้
โอ้ เสียดายเนาะ อันนี้น่ะ มือสองมือเนาะสาวพันธุ์เนาะ
แม่น แม่นจ้ะอ้าย
โอ้ เอาไปวัดดีการสาวพันธุ์
เอาเก็บ เก็บ เก็บจ้ะ มันเฒ่าเฮาก็บ่เอา มันเฒ่าเนาะ นี่จ้ะ ตัดออก ตัดออก โว้ว เฒ่าแล้ว นี่จ้ะ นี่ตุ่มๆ น้อยๆ นี่นะ นี่จ้า น้อยกว่าหมู่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เฒ่าแฮงแล้ว แต่กินขามันได้อยู่ เนี่ย ตัดออก โอ้ แมงกินบ่ได้เฒ่าปานใดเด้นี่ นี่ ถืกฝนเนาะ มันก็เลยแบบ คือจั่งว่าเฒ่าแฮง นี่จ้า ไข่งามคักเบิ่งเนี่ย โอ้ หมานเลยจ้า นี่ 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 จุ่มหนึ่ง โอ้ จุ่มนี่กะพอแกงแล้วจ้า
สาวพันธุ์ <laughs> ดอกใหญ่กว่าหน้าข้อยอีกสาวพันธุ์นี่
อ๋อ เสียดายแต่มันเฒ่าแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับนะ เบิ่งดอกบักใหญ่สาวพันธุ์
<laughs> นี่ก็หนาอีก
มันเปื่อยแล้วเนาะนี่
แม่น แต่แสดงว่าออกโดนแล้วอ้าย
เนาะ อ่ะ ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่นะครับ
แม่น
ขามันกินได้อยู่บ่ฮะ
บ่ได้จ้ะ
ขามันยังแข็งอยู่นะ
มันอันนั้นแล้วอ้าย ให้มันเป็นเชื้อเสีย
อ่ะ เป็นเชื้อเนาะ
จ้า
เสียดายครับ ดอกบักใหญ่
บ่มีหมู่ซ้ำ
บ่มีหมู่บ่ บอกว่าเผื่อมีใคร บ่มีไข่เบิดแล้ว สาวภูพาน
จ้าอ้าย
เห็นอีกแล้ว โอ้
ย อุ้ย คือหมานแท้เนาะ
วาสนาเจอแต่ของเฒ่าแม่สาวภูพาน
<laughs>
เข้ามาช้าไปบ่เฮ้อ
แม่นแล้ว นี่ อ้าย ไสล่ะ โอ้
นี่ครับ เห็ดระโงกขาว สองดอก โอ้ย เปื่อยหมดแล้วสาวภูพาน มันกินได้อยู่แล้ว เอาขามันเนาะ
จ้า
นี่ได้อยู่ครับนี่
ไคกว่าเมื่อกี้นี่อยู่อ้าย
นี่เห็ดระโงกมันจะมีรู
อ๋อ
ในกลางครับ มีแบบนี้ครับผม อันนี้คือกินได้ แต่ถ้ามันตันนี่คือกินไม่ได้ครับ เอาเลยเนาะ เจออีกแล้ว
อย่าว่าได้ของเฒ่าอีกละอ้าย
อันนี้อ๋อได้ครับ อ๋อเลย
อ๋อ เลยบ่อ้าย อุ้ย น่าสนอยู่สนะ
นี่
โอ้
นี่
ระโงกเหลือง งามขนาดเลย
งามบ่สาวพาน
งามจ้ะ
อึบ โอ้
ตะปุเตปิอยู่บาดนี้ มึงเนี่ย
นี่เนาะ แบบนี้จะกินแซ่บเนาะสาวพานเนาะ
แม่นจ้ะอ้าย อุ้ย หมานหมาน
นี่ครับ นี่ ตะมุตะมิโว้ย นี่สิเต็มแล้วเนี่ยสาวพาน
เบิ่งเนี่ย อุ้ย เจอแต่ของเฒ่าเนาะ
<laughs> เฒ่าก็เอาครับ มันกินได้อยู่
จ้า แซ่บคือเก่าหั่นละเนาะ
แปลว่าทางโซนนี่นะเห็ดระโงกกำลังออกสาวพาน
เนาะ แม่นอยู่ นี่จ้า ไข่มันอยู่นี่จ้าอ้าย
โอ้
นี่
โอ้ สาวพาน เจ้าคือหมานแท้ล่ะ
หมานไข่เด้อ เขาบ่หมานเฒ่า
<laughs>
นี่นะ
อ๋อ
นี่
ไข่กำลังโป่งเลยเนาะ
แม่นจ้าอ้าย อันนี้คืออยากน้อยๆ อยู่ เอาอยู่บ่
ใส่น่ะ
นี่ดิ นี่
บ่ต้องเอาดอก ปล่อยไว้แหละ ให้ผู้อื่นมา
นี่นะ เอาก็ได้ เบิ่งแน่อ้าย มาเบิ่งสินะ เต็มอยู่แหม
โอ้ มันกำลังออกบ่สาวพาน
แม่นนี่นะ คุณน่ะ
ไม่ มื้ออื่นเฮาโอ้
คุณน่ะ
มื้ออื่นเฮาสิบ่ได้มาเอาบ่สาวพาน
เบิ่งแน่อ้าย
เอาอย่าไปต้องมันซะ
ปิดไว้ก่อนเด้อ
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมาเอาใหม่
เอาไข่เดียวเนาะอ้ายเนาะ
จ้า
เห็ดระโงกขาวจุ่มนี่ อู้ย เป็นตาสะออนคือหยังนี่จ้า นี่ หนึ่ง สอง สาม เรียงหน้ากระดานกันเลยจ้า เห็ดจ้า หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่ นี่จ้า กำลังงามๆ เลยจ้า นี่สะออน ผลงานหาเห็ดเราวันนี้จ้า
โอ้ อันนี้เป็นเห็ดเผาะนะครับ
แม่นจ้า
เอ้า พอได้ถ้วยน้อยนึงครับผม เห็ดเผาะ มันจะแก่หมดเลยเนาะ สาวพันธุ์เนาะ
แม่น
นี่ คือมันแข็งนะครับ ลองผ่าดูสาวพันธุ์ ผ่าลูกนึง
ตัวนี้ให้ทาย
น่าจะเทาๆ ผมว่า
ดำ
ดำนะครับ แก่แล้วนะครับผม แปลว่าออกนานแล้วเนาะ นี่ ส่วนอีกตะกร้าหนึ่งครับ นี่ อันนี้คือจะมีเห็ดระโงกครับผม นี่เห็ดระโงก อันนี้ก็อยากแก่แล้วก็กินได้อยู่ครับ มันยังอึดอยู่เนาะ มันเพิ่งออกครับ
แม่น
ดูจะเอานี่ก็ได้เยอะอยู่นะ แม่น น่าจะได้ถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งครับผม นี่ผลงานของเรามื้อนี้ โอ้ ขึ้นกับตะกร้าพุ้นเด้อ
แม่น
ไม่ธรรมดาเด้อครับผม
หมานอยู่ค่ะ เห็ดระโงกอันนี้ เฮากะปะเมือเนาะบัดนี้
โอเคครับผม
ไป สำหรับคลิปนี้สาวภูพาน แล้วก็คุณอั๋นฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ